ช้าง สวัสดีครับสวัสดีนะครับ สวัสดีใบตองใบตองกินอะไรอ่ะ ถั่วฝักยาวเหรอ อ๋อฝักขี้เหล็กเหรอ <laughs> อันนี้เรียกสะเดาเหรอ คนละเรื่องเดียวกันหรือเปล่า <laughs> เด็ก standby นะครับอันนี้มีเด็ก standby สวัสดีนะครับใบตอง สวัสดีน้องบาลาน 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 แม่แม่จะมาหรือเปล่าอ่า ถ้าแม่ตองมาเดี๋ยวเราจะ ถอยดีกว่านะครับแต่ถ้าแม่ตองไม่มา ดูสายตาของเด็กนะครับดูสายตาเด็กน้อย สายตาเด็กน้อย เข้ามาเล่นกับเด็กน้อยดีกว่า โอ้คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย โอ้โหตัวโตขึ้นนะครับตัวโตขึ้น ตัวสูงเนี่ย สูงจนจะระดับอันนี้แล้วอ่ะ ขั้นที่สามแล้วอ่ะ อือหือ อือหืออือหือคันคอเหรอ คันคอเหรอ คันคอเหรอ มานอนเล่นกันเร็วเราขอจับพุงหน่อยขอจับพุงหน่อย พุงน้องบาลันอยู่ไหน พุงน้องบาลันอยู่ไหน แม่มาแล้ว แม่มาแล้วถอยก่อน นี่ยกแข้งยกขาแล้วนะครับ จุ๊บเม่งหน่อยนะครับก็ยังเป็น ผมแดงนะครับผมสีแดงเหมือนเดิมนะครับ ใบตองสวัสดีค่ะ ใบตองใบตอง ใบตองใบตองเมื่อสักครู่นี้คุณแม่ใบตองกินฝักของต้นขี้เหล็กนะครับ ดูไปดูมาคล้ายๆกับถั่วฝักยาวเลยเหมือนกันนะ เออชึบชึบ โอ้ยน้ำลายเต็มหน้าเลยตอนนี้ <laughs> ว่าเวลาเวียงเวียงมาแบบนี้นะครับ บาลานบาลานแม่มาแม่มานะครับ <laughs> บาลานไปส่งแม่ด้านนู้นก่อนไปบาลานไป ไปส่งแม่เด้อแม่อยู่ไหนนะ แม่อยู่ไหนนะ มาแล้วมาแล้วนะครับ ไปหาแม่นู่นไปไปหาแม่ก่อนไปเล่นกับแม่นู่นไป ไปไปเล่นกับแม่แล้วก็ขอแม่มาเล่นตรงนี้เด้อไป ไปเด้อ บาลันตัวโตขึ้นเยอะมากจริงๆนะครับ สูงจะถึงไอ้ตรงอันนั้นแล้วอะที่มันเป็นอันชั้นที่สามอะ เนี่ย อันหนึ่งอันสองอันสามเนี่ย ยังไม่ครบขวบนะครับเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี่ก็ครบขวบ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ อ่าตอนตอนตอนนี้พอเห็นพี่ๆเขา อะไรนะขนของถือมาปุ๊บ ดูเธอนะครับดู ดูเธอ <laughs> ใบตอง <laughs> เขาคิดว่าเขาเอาอะไรมาให้เนี่ยเออ ไปอย่างไวนะครับไปอย่างไว บาลันคิดถึงจังเลยอยู่ไหนเนี่ย บาลันก็จะบอกว่าตอนมาเล่นด้วยแล้วก็หนีออกไปนะครับ น้องบาลัน น้องบาลันอยู่ไหนนะน้องบาลันน้องบาลัน น้องบาลันบาลัน น้องบาลันอยู่ไหน จับพุงหน่อยเราไม่ได้จับพุงกันนานละ จับพุงหน่อยเร็วขอจับพุงหน่อย จับพุงพุงหน่อยไอ้จ้ะ ไอ้จ้ะอ่ะ เอาละเอาละ เอาละ แม่ตัวเองมาอีกละ แม่ตัวเองมา <laughs> ดู ดูขายกขา ยกขา คุณแม่มาดันคุณลูกออกเลยนะครับเนี่ย ใบตองเราไม่มี เดี๋ยวเธอจะพ่นน้ำลายใส่ เดี๋ยวเธอจะพ่นใส่นั่นเธอพ่นแล้วจริงๆด้วย ฟาดขาแล้วหนึ่งนะครับ ไปเร็วส่งแม่แล้วก็มานี่เร็ว ส่งแม่แล้วก็มานี่เร็ว มีไก่เข้ามาตรงนู้นแล้วนะครับเพื่อนเล่นของน้องเขา เพื่อนเล่นของน้องเขานู่น โอ้ยปวดขา โอ้ไก่ออกไปตรงนู้นละ เมื่อวานแอดเฟิร์นเข้าใกล้ไม่ได้เลยล่ะแม่มาตลอดใช่ไหมครับ มาละเนี่ย เดินสายหัวมาทางนี้ละ ใครคือน้องบาลานบาลาน So Baran, I feel like he is get growing up right now because for his high at the first is just the first and the second. Now the, the layer over here, and for right now the third one. บาลานบาลานไปแล้วเหรอบาลานไปแล้วเหรอบาลานอาจารย์อาจารย์อือหือมันจำกันได้เนี่ยเรียกก็มาเนี่ยโอ้โหอือหืออือหือนั่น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 ไก่อุ้ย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 ไก่ไล่กันเมื่อกี้ ไปหาแม่ยังไวไก่วิ่งไล่กันไก่ตรงไหนเนี่ยนะน้องบาลันตกใจไก่นะครับเมื่อสักครู่โอ้ กลัวไก่ล่ะฮะตัวเองกลัวไก่ล่ะ กลัวไก่ล่ะอืมกลัวไก่เหรอตะกี้เอาละเอาละเสียงไก่ก็พื้ปีกนี่คือตาโตละนี่คือตาโตละนี่คือตาโตละ ถ้าไก่มานี่น้องบาลันไปทันทีอ่ะโอ้ไปหาทันที ช้างเพนตลกมากเลยถ้าเวลาวิ่งไปเขาฮือไปเลยนะเมื่อกี้แล้วไก่ก็ชอบบินกันดีด้วยนี่เริ่มกังวลนะเริ่มกังวลแล้ววิ่งไปหาแม่อ่ะแม่ตามติดละน้องบาลานน้องบาลานเต็งกลัวไก่เหรอเต็งกลัวไก่เหรอเมื่อกี้ฮะมันกลัวไก่แล้วเนี่ยตัวก็ใหญ่กว่ากลัวทำไมเป็นช้างกลัวไก่เหรอเป็นช้างกลัวไก่ใครมันกลัวไก่ใครมันกลัวไก่เดี๋ยวยกแข้งไอ้ยะไอ้ยะเป็นช้างกลัวไก่แล้วเนี่ยจับพุงหน่อยเร็วจับพุงหน่อย โอ้โห เอานั่งนั่งคุยกันเร็วเราไม่ได้นั่งคุยกันนานแล้วมา มานั่งคุยมาเร็ว นั่งเล่นกันอู้ อู้ มานั่งคุยกันเร็ว อุ้ย มานั่งลงนั่งลงมานั่งลงเร็ว อันนี้คือนั่งลงเลยเนี่ยอ่ะ อันนี้ไม่คือนั่งลงเลยเนี่ย อ่ะ ไปไหนนะ ไปไหนนะ มาแล้วจะมาด้วยความรวดเร็วนะครับอาจารย์ อาจารย์ ถอยก่อน เมื่อสักครู่นี้น้องอยู่อาการตกใจนะครับคุณแม่ก็จะกังวลนิดนึง น้องบาลันพลังเยอะนะครับ ไปส่งแม่ไปไปส่งแม่ก่อนไป ไปส่งแม่ก่อนไปแล้วก็มาเด้อไปเออนะ มาส่งแม่ก็มาเร็ว จะเห็นได้เด่นชัดเลยนะครับแม่ใบตองจะเอางวงดันน้องไปฝั่งนู้นนะ จะเอาดันที่ก้นไปตลอดเลยนะครับ พอเขาโตขึ้นเขาเริ่มเล่นแรงนะเขาจะเดินอ้อมๆตั้งหลักแล้วเขาก็จะมาแบบอย่างเร็วนะครับ มาตั้งหลักแล้วก็อย่างเร็วแต่แต่เมื่อกี้นี่เห็นชัดเลยว่าพอแม่เขาเดินมาใกล้ๆเนี่ยแม่เขามาเอางวงไปดันที่ก้น ดัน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 ไปด้านนู้น พากันไปกินน้ำเหรอทำไมดูตั้งใจไปตรงนู้นจังเลย นะ แอดอยู่ตรงนี้เห็นพี่ปลิวไหมครับนะ นะพี่ควาน ทั้งสามไม่เห็นเลยนะครับ ไม่รู้ว่า อาจจะไป เขาเรียกอะไร ทำภารกิจนะครับหรือว่าลงมาช่วยตรงแถวตรงโรงพยาบาลหรือเปล่านะครับ ไม่เห็นนะครับ ตึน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  นะฝากจกพุ้งหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะตอนนี้